คลิปนี้นะคะ เราจะไปสังเวียนซีฟู้ดนะคะ ร้านในตำนานของครอบครัวคุณ Juth กันค่ะ
เฮ้ย มันเปลี่ยนที่เป็นแบบสามดาวอ่าดาวสามแฉกอะไรอย่างนี้ทั้งนั้นนะคะ หมดเลยค่ะพันสองร้อยสี่สิบห้าบาท
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
ชื่อว่า สังเวียนซีฟู้ดนะคะ ร้านนี้คุณจูดบอกว่าฉันกินแต่ยังเป็นเพิง เรามาดูกัน มี มีของขายด้วย เราต้องเช็คอินด้วยนะคะ คนเยอะมาก บอกเดียเดียตอนนี้นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรกินนะคะ อาหารแนะนำ
และสำหรับรายการอาหารที่นี่นะคะ เท่าที่เปิดดูก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับร้านอาหารทะเลทั่วไปนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นปรีชาซีฟู้ดที่พัทยา หรือร้านอื่นๆนะคะ แต่ว่าเรามาดูกันสังเกตอย่างหนึ่งคือราคาไม่ได้แพงมากอย่างที่ควรจะเป็นในแถวหัวหินนะคะ เพราะตรงนี้เป็นหาดชะอำด้วยนะคะ แต่มีหลากหลายมากๆให้เลือกนะคะ ค่อนข้างละลานตามากทีเดียวค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะกินอะไรดีนะคะ แต่สุดท้ายเราก็ตัดสินใจได้นะคะว่าเราจะกินอะไรนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเรามีอะไรทานกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ร้านป้าสังเวียนซีฟู้ดนะคะ ที่ชะอำนะคะ เออเราขับรถกลับมาจากหัวหินเนาะ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะเริ่มเที่ยวตอนบ่ายนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเรานั่งทำงานอยู่ที่บ้าน <laughs> อยู่ที่โรงแรมนะ ก็เดี๋ยว planning ก็คือเราทานอาหารกลางวันที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นร้านที่คุณ Juth กับครอบครัวมาทานกันตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ เรียกว่ามากันเป็นครอบครัวนะคะ เขาบอกว่าพอเขาเลี้ยวเข้ามาเขาตกใจเลยนะคะ เขาบอกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนที่ร้านนะคะ แต่ก่อนเป็นเพิงอยู่ฝั่งติดริมชายหาดชะอำนะคะ ก็คืออยู่ข้างๆสปริงฟิลด์เลย ตอนนี้มาเป็นตึกสีเขียวนะคะ ใหญ่โตมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอร่อยจริงสมคำร่ำลือไหมนะคะ ร่ำลือจากใครจากคุณ Juth นะคะ แต่น่าจะจริงนะคะ เพราะคนเยอะมากแล้วก็รถเนี่ยที่มาจอดนะคะ ต้องบอกว่า ราคาไม่ไม่ต่ำทั้งนั้นเลย เป็นแบบ สามดาวอ่าดาวสามแฉกอะไรอย่างนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนหน้าเรามาก็มีรถหลายคันที่เราก็ขับขับตามเขามานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้จะได้กินอะไรบ้าง แต่ว่าเรามากันสองคน เพราะฉะนั้น กินอะไรได้ไม่เยอะ
นี่นะคะ ตอนที่เราเข้ามาถึงนะคะ ก็พนักงานนะก็ เอามาเสิร์ฟเลยนะคะ ต้องบอกว่าเอาน้ำจิ้มมาวาง เอาพริกน้ำปลามาวางนะคะ ใครเคยมาทานที่นี่แล้วคอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะพริกน้ำปลาเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาพร้อมกับถังน้ำแข็งเลยนะคะ เรียกว่าทุกอย่างจัดมาแบบ professional มากๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศกันนะคะ โต๊ะห่างๆกันนะคะ แล้วก็แต่ละโต๊ะก็เป็นครอบครัวกันแทบทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ นี่ปลากระพงทอดน้ำปลากั้งกระเทียมนะคะ แล้วก็โป๊ะแตกค่ะ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ สี่จานของเรานะคะ
เชื่อไหมว่าเรากินกันสองคนค่ะ กั้งหมดนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาเหลือนิดหน่อยนะคะ หมดเลยค่ะ นี่โปรแตกก็เหลือนิดนึงนะคะ นี่คือซากกั้งค่ะ และบิลที่ออกนะคะ คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้น เลิศมาก อร่อยนะคะ แนะนำ search มาได้เลยนะคะ ค้นหาเปิด Google Map มาได้สังเวียนซีฟู้ดนะคะ